ล่าสุดครับคุณผู้ฟังเหตุการณ์ถนนทรุดตัวกลายเป็นหลุมยักษ์หน้าโรงพยาบาลวชิรพยาบาลเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ปี สองห้าหกแปด ที่ผ่านมา ยังคงขยายตัวต่อเนื่อง และทิ้งคำถามไว้มากมายในใจของคนกรุงเทพคลิปนี้เราจะมาไล่ตั้งแต่ไทม์ไลน์และความเสี่ยงในจุดอื่นๆ ระบบตรวจสอบความปลอดภัยใต้ดิน มีจริงหรือแค่คำโฆษณา ไปจนถึงคำถามที่ว่า แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าจุดที่เรายืนอยู่ตอนนี้จะไม่ใช่หลุมยักษ์หลุมถัดไป เราจะมาหาคำตอบกัน
เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยค่ะ สรุปไทม์ไลน์ของเหตุการณ์ในวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ
โอ้โห เรื่องนี้ต้องบอกว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นแบบปุบปับครับ แต่มีสัญญาณเตือนมาก่อนหน้านั้นแล้ว จากข้อมูลพบว่าประมาณ หกโมงเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน มีผู้พักอาศัยในแฟลตตำรวจที่อยู่ติดกับจุดเกิดเหตุ ได้ยินเสียงดังเหมือนมีอะไรแตกดังลั่นเลย และนั่นคือสัญญาณแรกสุดที่บอกว่าข้างใต้พื้นดินมันเริ่มไม่ปกติแล้วครับ พอประมาณ เจ็ดโมงแปดนาทีถึง เจ็ดโมงครึ่ง ศูนย์วิทยุพระรามก็ได้รับแจ้งเหตุ พอเจ้าหน้าที่ไปถึงก็ต้องตกใจเพราะเจอกับหลุมขนาดมหึมา กว้างประมาณ สามสิบคูณสามสิบ เมตรและที่น่ากลัวคือมันลึกลงไปถึง ห้าสิบ เมตร เทียบง่ายๆก็เท่ากับตึกสูงประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ชั้นเลยทีเดียวครับ
โห ลึกขนาดนั้นเลยเหรอคะ แล้วสถานการณ์หลังจากนั้นเป็นยังไงต่อคะ
มันเลวร้ายมากครับ แค่เวลา เจ็ดโมงสี่สิบห้า นาที ขอบหลุมก็พังทลายเพิ่มอีก ทำให้เสาไฟฟ้า สอง ต้น กับรถยกของสถานีตำรวจนครบาลสามเสนที่จอดอยู่แถวนั้น ร่วงลงไปในหลุม ทั้งตอนบ่ายโมงยี่สิบห้า ตอนบ่ายสองโมงสี่สิบสอง แล้วก็ตอนบ่ายสามโมงห้าเจ้าหน้าที่เข้าควบคุมสถานการณ์เร็วมาก เริ่มตั้งแต่การปิดถนนสามเสนตั้งแต่แยกวชิระไปถึงแยกสังฮี แล้วก็ได้ตัดน้ำตัดไฟเพื่อความปลอดภัย ที่สำคัญคือการอพยพคน ทั้งคนที่อยู่ในแฟลตตำรวจสน.สามเสน และก็ผู้ป่วยบางส่วนในอาคารด้านหน้าของโรงพยาบาลวชิระพยาบาล ซึ่งทางโรงพยาบาลเองก็ประกาศงดรับผู้ป่วยนอกไปสองวันเลยครับ
เจ้าหน้าที่เราก็เร็วใช้ได้เลยนะคะ
ใช่เลยครับ และพอเวลาประมาณ แปดโมงยี่สิบ นาทีท่านผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์ก็ลงพื้นที่ตามมาด้วยท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลในเวลา สิบโมงสามสิบห้า นาทีเพื่อสั่งการแก้ไขปัญหา แต่ที่น่ากังวลคือช่วงบ่ายครับ ประมาณบ่าย สองโมงยี่สิบหก นาทีเริ่มตรวจพบว่าอาคารของสน.สามเสนมีการทรุดตัวด้วย ประมาณ สองถึงสี่ มิลลิเมตร และดินก็ยังคงสไลด์ตัวเพิ่มอีกเรื่อยๆตลอดช่วงบ่าย จนช่วงค่ำประมาณ หกโมงครึ่งก็มีการประชุมสรุปสถานการณ์และวางแผนใช้กระสอบทรายเพื่ออุดช่วงว่างในอุโมงค์เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนครับ
น่ากลัวจริงๆค่ะ แล้วสาเหตุล่ะคะ ตอนนี้ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนจากทางการแล้วยังคะว่ามันเกิดจากอะไร
ได้แล้วครับ คือเรื่องสาเหตุต้องบอกว่าทุกฝ่ายค่อนข้างเห็นตรงกัน ทั้งท่านผู้ว่ากทม ทั้งท่านนายก ทั้งรฟม และแม้กระทั่งวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย คือทุกคนชี้ไปที่จุดเดียวกันเลยว่าสาเหตุเฉพาะหน้าก็คือการรั่วไหลของดินและน้ำเข้าไปในพื้นที่ก่อสร้างสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินวชิระพยาบาลของโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ คือมันเกิดช่องโหว่ขึ้นที่โครงสร้างใต้ดินของโครงการรถไฟฟ้า โดยเฉพาะตรงรอยต่อระหว่างตัวสถานีกับอุโมงค์ พอมันมีรูรั่ว ดินกับน้ำที่อยู่รอบๆก็เลยทะลักเข้าไปในอุโมงค์ครับ
อ๋อค่ะ
ทีนี้สถานการณ์มันแย่ลงไปอีกครับพอท่อประปาขนาดใหญ่ที่อยู่แถวนั้นเนี่ยเกิดแตกขึ้นมาพอน้ำมหาศาลทะลักออกมามันก็ไปทำให้ดินรอบๆเนี่ยอ่อนตัวกลายเป็นเหมือนโคลนแล้วก็ถูกดูดเข้าไปในอุโมงค์อย่างรวดเร็วพอดินข้างใต้หายไปเรื่อยๆนะครับโอ้โหมันก็เลยเกิดเป็นโพรงขนาดใหญ่ขึ้นมาใต้ถนน พอโพรงมันใหญ่จนรับน้ำหนักไม่ไหวผิวถนนข้างบนก็เลยพังถล่มลงมากลายเป็นหลุมยักษ์อย่างที่เราเห็นกันครับ
แล้วพวกผู้เชี่ยวชาญล่ะคะ มีใครออกมาพูดถึงเรื่องนี้บ้างค่ะ
มีครับอย่างกรมทรัพยากรธรณีก็ออกมายืนยันชัดเจนว่าเหตุการณ์นี้ไม่เกี่ยวกับปัจจัยทางธรณีวิทยาตามธรรมชาติเลยคือดินเหนียวในกรุงเทพเนี่ยโดยธรรมชาติของมันจะไม่ยุบตัวเองแบบนี้แน่นอนถ้าไม่มีอะไรไปรบกวนมันซึ่งตัวกระตุ้นในครั้งนี้ก็คือการก่อสร้างครับ ส่วนนักวิชาการด้านวิศวกรรมหลายท่านก็ชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่าสาเหตุหลักๆมาจากน้ำที่รั่วซึมลงไปในชั้นดินระหว่างการก่อสร้างซึ่งก็สอดคล้องกับข้อสรุปของทางการเลยครับ
อ๋อค่ะ แปลว่าแค่ความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆก็อาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับซึ่งผมคาดว่าน่าจะมาจากความผิดพลาดทางวิศวกรรมและการก่อสร้าง ท่านนายกเองก็บอกเหมือนกัน การที่มันเกิดรอยรั่วตรงจุดเชื่อมต่ออุโมงค์ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของโครงสร้าง มันทำให้เกิดคำถามเลยครับว่ากระบวนการก่อสร้างได้มาตรฐานแค่ไหน การควบคุมคุณภาพเป็นอย่างไร มีอะไรผิดพลาดในขั้นตอนการออกแบบหรือเปล่า ซึ่งเรื่องนี้ผู้รับเหมาโครงการ ซึ่งก็คือกลุ่มกิจการร่วมค้า ซี เค เอส ที พี แอล เจ วี ที่ประกอบด้วยบริษัทชอการช่าง และ Sinothai Engineering and Construction จะต้องตอบคำถามนี้ให้ได้ครับ
อ๋อค่ะ มาต่อกันอีกเรื่องคือคำถามที่หลายคนอยากรู้ก็คือ แล้วมันจะมีโอกาสเกิดหลุมยักษ์แบบนี้ซ่อนอยู่ใต้อาคารสำคัญอื่น ๆ อย่างโรงเรียน ห้างสรรพสินค้า หรือตามแยกใหญ่ ๆ กลางเมืองไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือความเสี่ยงนั้นคือมีอยู่จริงครับ เราต้องดูจากบทเรียนครั้งนี้เลย เหตุการณ์เกิดตรงหน้าโรงพยาบาลกับสถานีตำรวจ ซึ่งเป็นอาคารที่สำคัญมากๆ และที่น่ากลัวกว่านั้นคือมันส่งผลกระทบโดยตรงต่ออาคารด้วย มีรายงานว่าอาคารของสนสามเสนเกิดการเอียงตัว และเสาเข็มฐานรากได้รับความเสียหายไป สองถึงสาม ต้น โอ้โห นี่แหละครับคือหลักฐานที่ชัดที่สุดว่าการทรุดตัวของดินมันไม่ได้จบแค่บนถนน แต่มันดึงเอาอาคารข้างๆ ลงไปด้วยนี่สิครับ
รุนแรงมากเลยค่ะ
ใช่ครับ ดังนั้นศักยภาพที่จะเกิดเหตุการณ์แบบเดียวกันนี้ ใต้อาคารอย่างโรงเรียน ห้างสรรพสินค้า หรือตามแยกใหญ่ ๆ ที่การจราจรหนาแน่น มันจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย เพราะปัจจัยเสี่ยงมันเหมือนกันคือ มีการก่อสร้างใต้ดินในพื้นที่ดินเหนียวอ่อนของกรุงเทพ มีโอกาสเกิดซ้ำๆด้วยครับ ถ้าเราย้อนไปดูจะเห็นรูปแบบที่น่ากังวลเลย ปี สองห้าหกสี่ ก็เคยเกิดหลุมยุบบนถนนจรัญสนิทวงศ์ตรงจุดที่ก่อสร้างนำสายไฟฟ้าลงดินตามแนวรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน ปี สองห้ ห้าหกห้า ถนนอุดมสุขก็ทรุดเป็นแนวยาวกว่า ห้าสิบ เมตร ตรงจุดก่อสร้างอุโมงค์ระบายน้ำ หรืออย่างถนนแจ้งวัฒนะนี่ก็เกิดเหตุบ่อยครั้งมาก คาดว่าเกี่ยวกับการก่อสร้างบ่อพักใต้ดินเหมือนกันครับ
อือหือคำถามถัดมาก็คือ แล้วถนนสายหลักอื่น ๆ ที่มีโครงการรถไฟฟ้าผ่านยังมีจุดเสี่ยงแบบนี้อีกกี่แห่งที่ประชาชนอาจจะไม่ได้รู้ตัวไงเนี่ย
ถ้าให้บอกว่ากี่แห่งคงจะยากครับ เพราะมันต้องใช้การสำรวจทางวิศวกรรมอย่างละเอียด แต่ถ้าใช้หลักการเดียวกันที่ทำให้เกิดเหตุที่วชิระพยาบาล เราสามารถบอกได้ว่า ทุกพื้นที่ที่ปัจจัยเสี่ยง สาม อย่างมาเจอกันถือเป็นจุดเสี่ยงทั้งหมด ปัจจัย สาม อย่างที่ว่าก็คือ การขุดเจาะก่อสร้างใต้ดิน สภาพดินเหนียวอ่อน สุดท้ายคือมีแหล่งน้ำอยู่ใกล้ๆ โดยเฉพาะแนวท่อประปาหรือท่อระบายน้ำหลักเก่าๆ ดังนั้นถ้าถามว่าตอนนี้เสี่ยงสุดก็ต้องตอบว่าพื้นที่ตลอดแนวโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ที่กำลังก่อสร้างอยู่นี่แหละครับ โดยเฉพาะจุดที่แนวอุโมงค์วิ่งไปใกล้กับท่อประปาเก่าๆ ยิ่งต้องระวังเป็นพิเศษ
ค่ะ อยากจะถามว่าแล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเคยมีการสำรวจสภาพดินใต้กรุงเทพอย่างจริงจังไหมคะ
เคยมีครับ ต้องตอบแบบนี้ว่าการสำรวจน่ะมี แต่การนำไปใช้เพื่อป้องกันอาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ก่อนจะเริ่มโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ทุกครั้ง ตามหลักการแล้วจะต้องมีการสำรวจและออกแบบเพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบต่อโครงสร้างดินอยู่แล้ว และทางกรุงเทพมหานครเองก็มีระบบฐานข้อมูลที่เรียกว่า บี เอ็ม เอ จี ไอ เอส Soil Investigation Data ซึ่งเป็นระบบที่รวบรวมข้อมูลการเจาะสำรวจดินในพื้นที่กทมเอาไว้ แต่ปัญหาคือการมีข้อมูลอย่างเดียวมันไม่พอ แต่มันอยู่ที่ว่าเราเอาข้อมูลนั้นไปใช้วิเคราะห์ เพื่อป้องกันความเสี่ยงล่วงหน้าอย่างจริงจังแค่ไหนครับ
ค่ะคำถามต่อมาก็คือ แล้วไอ้ระบบตรวจสอบความปลอดภัยใต้ดินเนี่ย มันมีอยู่จริงใช่ไหมคะ หรือเป็นแค่คำโฆษณา
มีจริงครับ แต่ถ้าถามว่าประสิทธิภาพในการป้องกันเหตุการณ์แบบนี้เป็นอย่างไร หลักฐานที่เกิดขึ้นมันก็ฟ้องอยู่ตรงหน้าเราคือ หน่วยงานอย่างรฟมเขาก็มีระเบียบปฏิบัติด้านความปลอดภัยสำหรับโครงการก่อสร้างของเขาอยู่แล้ว มีการลงพื้นที่ตรวจสอบความปลอดภัยเป็นระยะระยะทั้งกลางวันกลางคืน แต่การที่มันยังเกิดความล้มเหลวระแบบนี้ได้ เช่นเดียวกันกับกทม ก็มีระบบตรวจสอบความปลอดภัยของอาคาร แต่ระบบพวกนี้ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่ตัวโครงสร้างอาคารที่อยู่เหนือดิน ไม่ได้ครอบคลุมไปถึงความมั่นคงของดินที่อยู่ข้างใต้อาคารเหล่านั้นครับ
แปลว่าระบบที่เรามีอยู่มันเน้นไปที่การจัดการหลังเกิดเหตุมากกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันถูกออกแบบมาเพื่อการจัดการภาวะวิกฤตมากกว่า การป้องกันภาวะวิกฤตครับ จะเห็นได้ว่าพอเกิดเรื่องปุ๊บ ทุกหน่วยงานทั้งกทม รฟม การประปา การไฟฟ้า ประสานงานกันได้รวดเร็วมาก อันนี้ต้องชื่นชม แต่คำถามก็คือเราจะทำยังไงไม่ให้วิกฤตมันเกิดขึ้นตั้งแต่แรก
แล้วอุโมงค์รถไฟฟ้าสายเก่าๆที่สร้างเสร็จและใช้งานมาหลายปีแล้วล่ะคะ มันอาจจะมีจุดรั่วซ่อนอยู่โดยที่เราไม่รู้บ้างไหมคะ
ผมต้องบอกว่าโครงสร้างทุกอย่างย่อมมีการเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลาครับ โดยปกติแล้วทั้งรฟม และผู้บริการเดินรถอย่าง บี อี เอ็ม หรือ บี ที เอส เขาก็มีมาตรฐานในการตรวจสอบและบำรุงรักษาโครงสร้างอยู่แล้ว มีการตรวจสอบความปลอดภัยในสถานีและในอุโมงค์เป็นประจำครับ อย่างไรก็ตาม เราต้องไม่ลืมว่าอุโมงค์เหล่านี้มันฝังตัวอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไหนจะแรงสั่นสะเทือนจากการจราจร การก่อสร้างอาคารใหม่ๆในบริเวณใกล้เคียงหรือแม้แต่การทรุดตัวของแผ่นดินที่เกิดขึ้นสะสมมานาน
อ๋อค่ะ
หลังเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ ท่านนายกเองก็ได้สั่งการให้มีการเร่งสำรวจแนวเส้นทางรถไฟฟ้าทั้งหมดทั้งที่สร้างเสร็จแล้วและที่กำลังก่อสร้างอยู่ และต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียด ดังนั้นแม้จะยังไม่มีรายงานว่าพบจุดรั่วในอุโมงค์เก่าแต่ก็เป็นเรื่องที่ไม่สามารถประมาทได้เลย และจำเป็นต้องมีระบบการตรวจสอบที่เข้มข้น และใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามาช่วยตรวจจับความผิดปกติเล็กๆน้อยๆก่อนที่มันจะลุกลามกลายเป็นปัญหาใหญ่
คำถามต่อมาเชื่อว่าอยู่ในใจคนกรุงเทพทุกคนก็คือ แล้วจะมั่นใจได้ยังไงว่าพรุ่งนี้ถนนที่เรากำลังขับรถผ่าน หรือทางเท้าที่เรากำลังเดินอยู่ มันจะไม่ยุบตามลงไปอีกคะ
ถ้าให้บอกตรงๆ ยังมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ครับ ตราบใดที่ความปลอดภัยของเรายังคงเป็นแบบนี้ คือรอให้เกิดเหตุก่อนแล้ว ค่อยแก้ไข ความเสี่ยงก็จะยังคงอยู่กับเราต่อไป การจะสร้างความมั่นใจให้กลับคืนมาได้มันต้องทำให้เห็น เช่น การนำเทคโนโลยีสำรวจใต้ดินที่ทันสมัยมาใช้ การสร้างแบบจำลองความเสี่ยงที่แม่นยำ การเปิดเผยข้อมูลให้ประชาชนรับรู้ และการยกระดับมาตรฐานการก่อสร้างและกำกับดูแลให้เข้มงวดมากกว่านี้ จนกว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้น การใช้ชีวิตในกรุงเทพก็ยังคงต้องอาศัยความระมัดระวังและตื่นตัวอยู่เสมอครับ
แล้วจะมีใครหรือหน่วยงานไหนกล้าออกมาเปิดเผยแผนที่เสี่ยงถนนทรุดของกรุงเทพให้ประชาชนได้เห็นกันบ้างไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่มีครับ แผนที่แบบที่เปิดเผยต่อสาธารณะในรูปแบบที่คนทั่วไปจะเข้าใจได้ง่าย ส่วนข้อมูลทางเทคนิคต่างๆ เช่นแผนที่ชั้นดิน แผนผังสาธารณูปโภคใต้ดิน หรือข้อมูลจากโครงการก่อสร้าง มันก็มีอยู่ครับ แต่กระจายกระจายอยู่ตามหน่วยงานต่างๆ ไม่ได้ถูกนำมารวบรวม วิเคราะห์และสังเคราะห์ออกมาเป็นแผนที่ความเสี่ยง ที่จะบอกได้ว่าพื้นที่ตรงไหน ถนนเส้นไหนมีความเสี่ยงสูงกลางต่ำที่จะเกิดการทรุดตัวครับ
ค่ะ
และการที่ขายข้อมูลที่โปร่งใสและเข้าถึงได้แบบนี้มันสร้างสภาวะของความไม่แน่นอนให้กับประชาชนได้ครับ เพราะเราไม่รู้เลยว่าพื้นที่ที่เราใช้ชีวิตอยู่ทุกวันเนี่ยมันมีความเสี่ยงแอบแฝงอยู่มากน้อยแค่ไหน แล้วการสร้างแผนที่ความเสี่ยงและเปิดเผยต่อสาธารณะจึงเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากในการสร้างความไว้วางใจ และทำให้ประชาชนสามารถมีส่วนร่วมในการเฝ้าระวังได้ด้วยครับ
ค่ะคำถามสุดท้าย คือและเราจะรู้ได้ยังไงว่าจุดที่เรายืนอยู่ตอนนี้ไม่ใช่หลุมยักษ์ถัดไป
โอ้โห คำตอบของคำถามนี้มันไม่ได้อยู่ที่การทำให้ความเสี่ยงทั้งหมดหายไปครับ เพราะนั่นเป็นไปไม่ได้เลย อีกอย่างเมืองใหญ่ที่มีการก่อสร้างตลอดเวลาแบบนี้มันก็เสี่ยงตลอดครับ แต่ถ้าเรามีระบบเฝ้าระวังที่ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่คอยตรวจจับความผิดปกติใต้ดินแบบเรียลไทม์เรารู้ได้ ถ้าเรามีแผนที่ความเสี่ยงที่เข้าถึงง่ายและบอกเราได้ว่า พื้นที่ไหนต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ และเรารู้ได้ ถ้าหน่วยงานที่รับผิดชอบมีความโปร่งใส และสื่อสารกับประชาชนอย่างตรงไปตรงมาครับ
ค่ะ
สุดท้ายครับในระหว่างที่เรารอให้ระบบเหล่านั้นเกิดขึ้นจริง สิ่งที่เราพอจะทำได้ในฐานะประชาชนก็คือการสังเกตสัญญาณเตือนภัยเบื้องต้น ผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่าให้คอยสังเกตความผิดปกติรอบตัว เช่นพื้นดินเริ่มยุบตัวเป็นแอ่งเล็กๆ รั้วหรือกำแพงมีรอยร้าวใหม่ๆ ประตูหน้าต่างในอาคารเริ่มฝืดเปิดปิดยาก หรือน้ำในแหล่งน้ำใกล้ๆขุ่นขึ้นผิดปกติ ถ้าเจอสัญญาณเหล่านี้ก็ควรรีบแจ้งเจ้าหน้าที่และถอยห่างออกมา ส่วนการจะตอบคำถามนี้ได้อย่างมั่นใจมันไม่ใช่ภาระของประชาชนที่จะต้องคอยสังเกตเอง แต่เป็นหน้าที่ของรัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่จะต้องสร้างเมืองที่ปลอดภัย และให้ข้อมูลที่จำเป็นแก่ประชาชนต่างหาก กดไลค์และกดกระดิ่งช่องเรา เพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคน สวัสดีครับ